น้องเตนถือว่าเป็นคนไทยคนแรกนะที่ได้รับการเปิดเผยครับของค่าย SM Town นะฮะ SM Entertainment เนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจมากๆความรักจากแฟนๆชาวไทยก็มีให้เยอะตั้งแต่โอ้โหเปิดตัวเลยทีเดียวรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ในสถานะที่เป็นคนไทยคนแรกในค่าย SM นะครับ ตอนแรกก็รู้สึกกังวลแล้วก็มีแรงความกดดันนิดหน่อย
ครับ
แต่ก็ได้ยินว่าแบบแฟนไทยให้ความสนับสนุนและความรักกับผม แล้วก็ SMROOKIES ทุกคนก็รู้สึกโล่งใจครับ
ครับ
และรู้สึกดีใจมากที่ได้มาโชว์ที่เมืองไทยครับ
นะ ผมได้ดูวิทยาน้องเตนครั้งแรกบอกตรงๆครับพี่ๆสื่อมวลชนผมไม่คิดว่าน้องเตนคือคนไทย <laughs> หน้าตาแบบโอ้โหไม่เหมือนคนไทยเลยอ่ะ
MC분이 처음 텐 씨를 만나고 태국 사람인지 몰랐대요.
นะฮะ
그래가지고
น่ารักมากนะครับแล้วน้องเตนครับมีโอกาสได้อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะในการเป็นศิลปินฝึกหัดนะครับเจอความลำบากอะไรบ้างไหมครับหรือว่าปรับตัวยังไงบ้างเพราะว่าไปอยู่หลายปีเลยทีเดียว
ครับ ครับก็คงเป็นเรื่องภาษาเกาหลีอะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนที่ผมไปเกาหลีครั้งแรกตอนนั้นผมไม่รู้ภาษาเกาหลีเลย
สักคำเดียวเลย
สักคำเดียวเลยครับ ก็ไปแบบ
โอ้
ผมจะสื่อสารกับใครดี แต่ก็มีพี่จอห์นนี่ครับเขาพูดภาษาอังกฤษได้ผมก็เลยสื่อสารกับพี่จอห์นนี่เยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็พี่จอห์นนี่ก็สอนแบบภาษาเกาหลีครับ
ครับ
และอย่างวัฒนธรรมก็สอนว่าเออนี่ควรทำนี่ไม่ควรทำ
เพราะว่าแต่ละประเทศก็มีวัฒนธรรมอยู่แล้วอะไรคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของพวกคุณที่ตั้งเอาไว้ณตอนนี้ครับ
처음에 오 셨을 때
지금은 SM 루키즈로서 pre 데뷔팀이지만 나중에 메인 데뷔를 하게 되었을 때 누구에게나 인정받을 수 있는 훌륭한 아티스트가 되는 게 저희 모두의 큰 목표이지 않을까 싶습니다.
SM คุณโดยองตอบว่าคือตอนนี้พวกผมเป็น SMROOKIES ซึ่งเป็น Pre-debut team ใช่ไหมคะหวังว่าในเร็วๆนี้จะมีโอกาสเดบิวต์เป็นทางการนะคะแล้วก็เป็นศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ความรักกับทุกคนด้วย
ครับ ผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้ในเร็ววันอย่างแน่นอนครับ
할 수 있을 거 래요.
นะแล้วพวกเราก็จะรอติดตามผลงานนะฮะของทั้ง 13 ท่าน SMROOKIES อย่างแน่นอนนะครับคำถามสุดท้ายครับช่วยฝากอะไรทิ้งท้ายถึงแฟนๆกับ SMROOKIES Show ในวันพรุ่งนี้สักนิดหนึ่งครับ
ก็อย่างแรกนะครับผมขอขอบคุณแฟนๆไทยทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจกับ SMROOKIES และให้ความสนับสนุนนะครับ ก็ถ้าไม่มีแฟนๆไทยพวกเราก็ไม่สามารถมาโชว์ที่เมืองไทยได้นี่เป็นครั้งแรกที่
ครับ
SMROOKIES Show จะมาแสดงนอกประเทศเกาหลีนะครับ
ครับ
ก็พรุ่งนี้พวกเราจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ ถ้าว่างก็มาดูกันนะครับ
<laughs> เชื่อว่าทุกคนตอนนี้บัตรโซเอาแล้วครับน้องเตนไม่ต้องกลัวเต็มแน่นอนพรุ่งนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านมากครับที่ให้การเป็นเอและพูดคุยในงานแถลงข่าวของเราครับขอบคุณท่านสาวนะปรบมือดังให้
โซเอาแล้วครับ
감 사합니 다.
กับ SMROOKIES หน่อยครับผมนะครับขอบคุณนะครับที่มาจัด SMROOKIES Show ในเมืองไทยนะครับในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณศศิธร บุญอุดมทรัพย์ครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายปฏิบัติการครับบริษัท smtrue จำกัดครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่จับเลยครับ
자, 꽃 전달식이 있겠습니다. 자, 앞에 카메라 봐주시고, 네, 중간 카메라 봐주세요.